สวัสดีครับ กระบะสวยพร้อมใช้นะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ กระบะเกรด A นะครับเป้เองนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ กระบะที่ยังไม่ติดจองนะครับ ก็เดี๋ยวจะคัดให้ดูเลยว่าเหลือคันไหนบ้างนะครับ จองรัวๆนะครับ ช่วงนี้จองรัวๆเลยนะครับ เรียกได้ว่านะตัวแคปเตี้ยเกียร์โต้แบบนี้เข้ามานะครับ ติดจองเรียบเลยเมื่อวานลูกค้า 6 คันน่ะจองซื้อสดไป3จัดไฟแนนซ์อีก3นะครับก็หมดเกลี้ยงเหลือแค่ล็อตใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับ ได้ตัวหน้าที่เข้าใหม่ประมาณ 6-7 คันนะครับ ไม่ 60,000 ไม่ 80,000 ไม่100,000ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 409,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่ามีตั้งแต่ปี 19 ปี 22 นะครับ มีครบหมดเลยนะ ผมบอกเลยว่าใครหากระบะพร้อมใช้ไม่ควรพลาดนะครับ กระบะเดิมๆหล่อๆนะครับ กดติดตามไว้ครับ เบอร์ของเป้โดยตรงนะ 0947894848 ครับ add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้ วันนี้เดี๋ยวพาดูพาชมนะครับ รถสวยตอนนี้ที่มีนะครับ ผมบอกเลยว่าแคปเตี้ยเกียร์โต้แบบนี้หน้าหล่อแบบนี้ตัวเจพัทครับ เหลือคันเดียวนะครับ ปี 19 ราคา 400,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับ 400,000 กับอีก 9,000 เหลือคันเดียวเท่านั้นนะครับ นี่สีบรอนซ์เงินสวยเดิมเงางามแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่ใช่คันนี้กำลังล้างอยู่นะครับ ทะเบียนจะเป็น 1648 มั้ง คันนี้ขายแล้วนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ 49,000 บาทนะครับ ผ่อน 7,000 ต้นๆ เท่านั้น ใครหากระบะของใช้กดตามทางแค่โทรหาเป้ได้เลยนะครับให้ดูตัวอย่างก่อนคันนี้นะครับ สเปคเดียวกันเหมือนกันมีเคลลี่บอยให้ครบๆนะครับ ด้านในเอี่ยมๆใหม่ๆ เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะครับ ป้ายของเหลวเปลี่ยนพร้อมนะเนี่ยครับสภาพพร้อมใช้นะครับ เบาะหนังสภาพกริปโครงสร้างเดิมทุกคันแบบนี้ ใครหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับเป้มีปี 19 ปี 22 นะครับ ปี 19 เหลือ 1 คันล้างอยู่ตรงนู้นนะครับนน ล้างอยู่ตรงนู้น1คัน แล้วก็นาวาร่าแดงเดี๋ยวพาดูด้วยนะครับอ้าวดูกันต่อนะครับ กระบะหล่อๆโฉมนี้หน้านี้เหลือคันเดียว 49,000 ราคาถูกน้ำมันแสนเดียวนะครับ มีแคลิบอยให้ครบๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้โตโยต้าโคโรล่าครอสนะ อาจจะไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าจะชอบก็จัดได้นะครับ แต่ไม่ได้ขายให้ดูในช่องนี้นะครับ ไปขายช่องหนึ่ง แล้วก็มีนี่ครับ ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ เหลือคันเดียวเหมือนกัน 389,000 ได้ X Series ตัว Highlander นะครับ ผ่อนประมาณถ้าฟรีดาวน์ประมาณ 8,000 ถ้าฟรีดาวน์ประมาณ 8,000 ถ้าดาวน์สัก 2-3 หมื่นก็อยู่ประมาณ 7,500 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 16 X Series นะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สเกิร์ตรอบคัน สวยเดิมนะครับ หล่อๆเลยนะครับ แม็กแท้โดยโรงงานนะครับ สภาพเดิมเกียร์ manual นะ ได้เกียร์ manual 6 speed ครับ ตัวนี้มีกล้องหลังพร้อมจอถอยให้ครบ เป็นสเปคตัวท็อปนะ สเปคตัวท็อปนะครับ เบาะหนัง นะครับ เบาะหนังตะเข็บแดง จอถอยครบนะครับ จอถอยมีให้ครบๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ กล้องนะครับ กล้องถอยมีมาให้พร้อมเลยแบบนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ กันชนท้ายมีให้ครบนะครับ กล้องเดิมแม็กไลเนอร์ยังกริปยังใหม่นะครับ ตะเข็บท้ายรอยต่อโครงสร้างเดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่ตะเข็บเดิม body เดิมนะ คันนี้ 89,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 ถ้าดาวน์สัก 30,000 อะไรเงี้ยก็ผ่อนประมาณ 7,500 นะครับสำหรับตัว Isuzu นะ แล้วก็มีตัว X Series นะครับ X Series เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 3 คันนะครับ 739,000 759,000 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 700,000 กว่าบาท นะครับ คันนี้น่าจะติดจองติดจองไม่ถ่ายแล้วกัน ติดจองไม่ถ่าย อันนี้ติดจองแล้วนะครับเนี่ยอัปเดตให้ดูเลยสดๆติดจองแล้วนะครับ นี่ครับยังไม่ติดจอง 2567 คันนี้ปี 20 นะ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่นะเกียร์ออโต้มี Carryboy ให้ครบ ไม่ต้องติดตั้ง Carryboy นะครับ เอาไปใช้งานเข้าลงเข้าไร่เข้าสวนได้บรรทุกได้ขนของขนมนะครับ เอาไปใช้งานบรรทุกได้หมดเลย ไม่ตากแดด ไม่ตากฝน ไม่ตากลม 549,000 ถ้าฟรีดาวน์งดฟรีดาวน์ประมาณ10,000ถ้าฟรีดาวน์ประมาณ10,000ถ้ามีดาวน์สักหน่อยก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเนี่ยครับได้ตัวหน้าหล่อไปใช้เลยนะครับเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ ปี 20 นะครับ ปี 20 แล้วก็อีกคันหนึ่งนี่ครับ คันนี้ไม่ประมาณ100,000นะครับทะเบียน 5756 แต่ตัวนี้จะเป็นปี 19 นะครับโฉมหน้าเดียวกันแต่ต่างกันเรื่องแค่ปีผลิตนะครับ ราคาถูกลง 20,000 500,000 กับอีก 39,000 ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ๋อ 529,000 นะครับ ล็อตสุดท้ายอ่ะไปบอกเลยนะล็อตก่อนที่จะเป็นราคาของปี 20 อ่ะ 529,000 นะครับ ถือว่าราคาดีราคาคุ้มนะ คันนี้นะครับ ใครได้ไปนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ราคาถือว่าเป็นราคาที่ก่อนที่จะปรับขึ้นนะครับ ตัวนี้ราคาดี 529,000 ครับ ถือว่าราคาดีเลยนะครับ ได้ตัวหน้าหล่อเหมือนกันเห็นไหมสภาพกริปสภาพนี้ทะเบียน 5756 ครับ เงินเดือนประมาณ 18,000 19,000 ก็ซื้อได้แล้วนะครับ 18,000 19,000 พนักงานบริษัทข้าราชการต่างนะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะ หากระบะขับกลับบ้านสงกรานต์การโทรมาได้เลย คันนี้ 0947894848 หรือ add LINE ID นะครับ pae_dimond ครับ ผมบอกเลยว่ารถกระบะที่เป้ขายทุกคันนะครับ มีการตรวจสภาพให้พร้อมทุกคันนะครับ เกรด A ก็คือรถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อตัวรถหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีบรอนซ์เงินสภาพสวยเดิมนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ แม็กเดิมโรงงาน ถ้ารีโวจะได้แม็กขอบ 17 นะครับ แม็กขอบ 17 ยาง Bridgestone เนี่ยครับเห็นไหมสภาพเดิมๆ ใหม่ๆนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับ คันนี้ได้ยางเป็นยางของปี ดูให้นิดนึงปี 21 นะครับยางปีใหม่อยู่นะ ยางปี 21 นะครับ ยางปี 21 คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้ถ้าทะเบียนขึ้นด้วย 2370 เนี่ยแสดงว่าเป็นล็อตปี 20 นะ คันนี้ปี 20 นะครับ 549 ครับ ผ่อนอยู่10,000ฟรีดาวน์10,000ถ้ามีดาวก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าฟรีดาวน์ 9,000 กว่า ถ้าฟรีดาวน์ 9,000 กว่าบาทนะครับ สวยราคาดีน่าใช้ รายได้ 18,000 ออกได้ซื้อได้นะครับ พนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับ เจ้าของธุรกิจส่วนตัวออกได้เลยคันนี้ สภาพสวยสภาพเดิมสีสันผิวพรรณรถเดิมๆครับนี่กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า ฟิล์มสวยงามนะครับนี่กระจกติดเดิมๆครบๆไม่แตกไม่ร้าวอ่ะให้ดูด้านในนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้าสภาพกริปเนี้ย bucket seat แบบนี้มีปีกเห็นไหมครับ นี่คือเบาะแบบใหม่ พวงมาลัย multifunction FM AM มีให้เกียร์ออโต้นะครับ ใครหากระบะผมบอกเลยว่ากดติดตามช่องไปไว้แล้วทักมาโทรมาได้นะครับ อัปเดตทุกวันก่อนใครนะครับ ทันเหตุการณ์แน่นอนได้รถใช้รถสวยๆก่อนใครนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เบาะด้านหลังสภาพเดิมนะครับ เบาะหลังสภาพเดิมเห็นไหม กริบกริบเนี้ยบๆแบบนี้นะครับกริบเนี้ยบนะครับ ตัวถังทุกคันสภาพเดิมครับ ดูได้เลย ยกให้ดูนะ นี่ครับ สภาพเดิมแบบนี้ ตัวถังเดิมครับ เดิมๆสวยๆเห็นไหม อ่ะใครสนใจคันนี้โทรมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับ คันนี้ไมล์แสนเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ Carryboy มีให้ครบๆนะครับ เป็นตัวสูง Prerunner นะ Carryboy ติดตั้งครบลงเล่มเรียบร้อยนะครับกันชนท้ายเดิมๆสภาพกริปนะครับ ยกสูงนะ Prerunner นะครับ อ่ะเปิดแม็กไลเนอร์เปิดหลังคาให้ดูกระบะให้ดูนะครับ นี่เป็นของแม็กไลเนอร์นะ ไม่ใช่ของโตโยต้านะครับ ราคาจะแพงกว่านะครับ ประมาณ 8,000 กว่า 8,000 กว่าเลยนะครับแม็กไลเนอร์เปล่า8,000 กว่าแล้วนะครับ ตะเข็บแล้วต่อครับ โครงสร้างเดิมงามแบบนี้เห็นไหมเดิมๆทุกคันนะครับ รถทุกคันสภาพเดิมครับ ไม่มีชนพลิกคว่ำแน่นอนนี่เดิมๆเห็นไหมครับ CRCL ครับนี่เดิมนะครับชัดเจนนะ รถทุกคันครับ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับ และก็มีคันหนึ่งที่ไม่มี Carryboy นะครับ เป็นตัวกระบะเดิมๆเลย 4 ประตูออโต้ไมล์79,000 โลครับ เนี่ย 539,000 คันนี้น่าโดนนะ เอาง่ายใครที่ไม่ชอบ Carryboy นะ คันนี้น่าสนใจมาก เพราะไมล์มันแค่ 79,000 โล เหลือคันเดียวนะครับ ได้ที่ราคาถูกด้วยนะครับ ปกติมันต้อง 5 4 549,000 559,000นะครับ แต่คันนี้ได้ปี 19 ในราคาที่แค่ 539,000 แล้วมันผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ และไมล์มันน้อยสุดน้อยสุดเลยนะ น้อยสุดแล้วนะครับ ไปมัน 79,000 โล ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ แล้วดูเลยครับโคตรสวยนะครับ ดูเลยเดิมๆนะครับ ทะเบียน 4508 คันนี้ใครชอบสนใจโทรหาเป้นะครับ 094 789 4848 ครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้ไม่อยากพลาดกันนะครับ สีวอนเงินเดิมๆ สีนี้เป็นสีพื้นที่ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่เก่านะครับ ใช้ไปเป็นสีอมตะเลยนะครับไฟหน้าสภาพเดิมกริบเลยนะครับ นี่เนียนๆ ปี 19 ครับ รถแต่งงานตัวศูนย์นะ รถล็อกอีก แม็กไลเนอร์เลยครับยังใหม่กริบเลยแม็กไลเนอร์ใหม่กริบเอี่ยมๆครับ ตัวนี้จะพิเศษอย่างก็คือจะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ2จุดด้านท้ายติดมาครบแล้วนะครับ ติดมาให้ครบแล้วนะครับ นี่ครับใครชอบอันนี้จัดได้นะครับและเป้ก็มีเสนออีกคันหนึ่งเป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยเกียร์ manual นะ 409,000 นะครับรถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับนี่ 49,000 บาทผ่อน 7,500 ประมาณนี้ ประมาณ 7,500 นะครับ แบบฟรีดาวน์เนาะ เป็นตัวเตี้ยเกียร์จะเป็นเกียร์ manual นะนี่ครับหน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับเนี่ยหน้านี้เลยนะครับเป้มี2แบบนะถ้าเกียร์ manual ราคาจะถูกกว่านะครับจะถูกกว่าเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ manual เนี่ยอยู่ 49,000 แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้อยู่ที่ 449,000 แต่ว่าปีใหม่ของคันนี้ได้ปี 22 นะครับดูเลยสภาพเดิมๆนะครับเป็นสีบรอนซ์นะที่เข้ามาเมื่อวานเป็นสีบรอนซ์นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับอยู่ด้านหลัง คันนี้ปี 2 ไมล์ 25,000 โลนะครับ เกียร์ manual 6 speed ครับสีเป็นสีขาวสภาพเดิมงามๆแบบนี้เลยนะครับใครชอบแบบนี้จัดได้นะครับโทรหาเป้นะครับ ส่วนคันนี้ ผ่านแล้วนะครับลูกค้ารอรับรถแล้วพรุ่งนี้รับรถแล้วนะครับนี่อันนี้เรียบร้อยอนุมัติแล้วนะครับ Isuzu D-Max ตัว Z ตัวท็อป อันนี้เป็นตัว Z ตัวท็อปนะครับผ่านแล้วเรียบร้อย นะครับ ผ่านแล้วส่วนคันนี้นะครับเป็นตัว cab นะครับ cab ออโต้ cab สูงนะครับ smart cab สูงเกียร์ออโต้นะ 439,000 ทะเบียน8615จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อน 8,000 กว่านะเนี่ยครับ ไฟหน้า multi-reflector หน้าหล่อนะครับหน้าหล่อนะครับตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้าแบบตัวโครเมียมกับสีดำนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ คันนี้รู้สึกว่าฟิล์มจะเสียนะนี่ครับ ฟิล์มเสียจะเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ รถล็อกอีกนะครับล็อกเยอะมากเลย ฟิล์มเสียนะครับ ก็ถ้าแบบเป้นะครับคุยกันหนักง่ายๆนะครับมีอะไรบอกกันตรงๆเลยเนี่ยครับแบบเนี้ย รถสไลด์ก็ส่งได้นะบางคนแบบว่าเฮ้ยซื้อรถผมไม่ขับไม่เป็นหรือมีแต่มีตังค์อ่ะอยากซื้อได้ไหมได้ครับไปส่งถึงหน้าบ้านได้แต่ค่ารถสไลด์เนี่ยถ้าเกิน100กิโลอ่ะก็ ต้องจ่ายเองนะแต่ถ้า100กิโลเนี่ยผมส่งให้ฟรีนะครับภายในระยะทาง100กิโลส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อนะครับอีซูซุอีกคันหนึ่งนี่เลยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว ZP นะตัวท็อปสเปคตัวท็อปเลยนะครับ ออกใหม่เกือบล้านนะครับ ZP นะ ตัวนี้จะได้กล้องถอยกล้องหลังแท้ครับเดิมโรงงานตัวยกสูง Highlander นะครับ ตัวเครื่องยูโรใหม่ประหยัดน้ำมันนะครับออปชั่นใหม่ครบแม็กไลเนอร์กิฟกิฟนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังแบบใหม่แล้วเกรดใหม่แบบใหม่ครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับเบาะหนังเกรดพรีเมียมแอร์หลังมีให้ครบนะครับสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ smart entry ก็มีให้นะครับครบพวงมาลัยเป็นแบบ full option นะครับมีเซน พวก cruise control มีให้ครบนะจอ touch screen ได้ แล้วก็แอร์ออโต้ด้วยนะครับโหมดขึ้นเขาลงเขามีครบครับเบาะหนัง Coolmax แบบใหม่เกียร์ออโต้ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะ ราคาอยู่ที่นะครับ 759,000นะครับ ปี3ไม่30,000ไม่น้อยนะ มี 759,000แล้วก็ 739,000คันนี้ผ่อนประมาณ 13,000 14,000สีขาวนะครับ หน้าใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ สนใจโทรหาเป้นะครับ 0947894848 นะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะ เหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้เลยนะครับ ค่าตัวของเขาถูกลงประมาณ 200,000 กว่าบาท 250,000เอ้ย 280,000ดีครับ 280,000 290,000นะค่าตัวที่ถูกลงนะครับ เพราะป้ายแดงมัน 900,000 ปลายๆนะครับ เกือบล้านถ้าผ่อนก็ล้านกว่านะครับ คันนี้ถ้าผ่อนจบก็อยู่ประมาณ 700,000 800,000 800,000 กว่านะครับ 800,000 กว่าบาท 850,000ประมาณเนี้ยนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ ตัวใหม่หน้าใหม่ครับ ออปชั่นครบๆเงางามเลย แล้วใหม่แค่ 30,000นะครับเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้เลยนะครับ ใครสนใจอีซูซุก็ทักหาโทรไปได้นะครับ 0947894848 ครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งไฮไลท์เลย 4 ประตูนะครับ กระบะ 4 ประตูนะครับ ตัวเป็นรีโวนะ ราคาอยู่ที่ 499,000 นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะ ราคาถูกสุดแล้วนะครับ ถูกสุดแล้วนะครับ จะเป็นตัว 2.4 นะครับ นี่เลย นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ 2.4 ครับรีโวนะครับ ตัวนี้ราคา 409,000เอ้ย 499,000 นะครับ ไม่ถึง 500,000 ได้ปี 19 นะครับ อันนี้ไมล์ประมาณ180,000โลนะครับ ทะเบียน 2087 นะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนประมาณ 9,000 อ่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ นี่ราคาถูกราคาดีนะครับ เงินเดือน18,000 19,000โทรหาเป้ได้เลย คุณได้กระบะ4ประตูไปใช้ครับ ออกได้นะครับ เบาะผ้านะครับ ขับดีขับสนุกนะครับ test ได้ทุกคันแล้วลองขับแล้วนะครับเบาะผ้านะครับ สภาพเดิมๆใหม่ๆหนังตึงเกียร์ออโต้พวงมาลัยนะครับ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็รับสายวางสายได้ ตัวนี้มี Carryboy ให้ครบครับ Carryboy ติดตั้งมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ Carryboy หลังคาเนี่ยติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับเนี่ยยกสูงเห็นไหมครับ จะลุยก็ได้ทางเรียบก็ได้นะครับ มีโหมดเกียร์ออโต้และ manual นะครับ มีโหมดเกียร์ออโต้และ manual นะครับ สภาพเดิมแบบนี้โปร่งกว้างครับ สบายๆนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับ นี่แล้วก็มีนี่ครับ ดีแม็กเข้ามาใหม่คันหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ให้ดูก่อน สี่ประตู ตัวนี้เป็นตัว Z ด้วย แต่ว่าสีดำนะครับ แต่ถ้าสีดำเนี่ย ผมบอกกันนะ นี่ดีกว่า เอาสีขาวไปครับ ไปมีสีขาวตัว Z นี่ครับหล่อกว่านะครับ นี่ติดคิ้วมาด้วยอะไรเงี้ยหล่อๆเลยนะครับ ติดคิ้วซุ้มล้อมาให้ครบๆไมล์ก็น้อยทะเบียนสวยๆ9688 ทะเบียนสวยด้วย รถก็สวยอีกนะครับ นี่ไฟหน้าติดกรอบสีดำคิ้วซุ้มล้อแต่งมาครบนะครับ แบบนี้นะครับ ราคา 679,000คันนู้น 700,000 กว่า คันนี้ถูกกว่าครับ ได้ปี2ไมล์90,000 โล 679,000 ผ่อนงวดประมาณ 11,000 บาท ถึง 12,000 นะครับ คันนี้นะ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ขอบ 18 เป็นยางเดิมๆของมิชลินด้วยนะครับ แม็กแท้ยางใหม่ครับ กิฟเลยเห็นไหม แม็กซ์ตัวเป็นสีบรอนซ์เงินซี่ตัว Y แบบนี้นะครับแม็กแบบนี้แข็งแรงทนทานนะครับรับแรงกระแทกอย่างดีแล้วก็ผมบอกเลยว่าช่วงล่างหนึบแน่นมากนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาได้ผ่อนประมาณ 11,000 นะครับตัว Z ตัวท็อปนะ ภาษีพรบไม่มีขาดครับต่อให้ครบเบาะหนังใหม่เอี่ยมกริบนะครับ เบาะหนังคูแม็กแบบไหนครับนี่เกรดอย่างดีพรีเมียมนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ full option นะครับมี cruise control ให้ด้วยครบๆนะครับป้ายของเหลวเปลี่ยนอยู่แล้วครบๆแบบนี้ประวัติศูนย์ครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับเบาะหลังมีแอร์ให้นะครับนั่งปุ๊บเย็นปั๊บบอกเลยสบายๆแบบนี้นะครับ ใหม่กริบเลย กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับใหม่มากสภาพกริบเนี้ยบสนใจโทรมาได้นะครับ094 789 4848 ครับ รถทุกคันมีเล่มเอกสารอยู่ครบพร้อมโอนได้นะครับ แม็กไรเดอร์ยังใหม่เอี่ยมกริบนะครับเดิมๆเลย นะสภาพเดิมนะครับกล้องถอยมีให้ครบนะครับกล้องถอยมีให้ครบพร้อมจอด้านใน touch screen ได้นะครับ มาต่อกันสำหรับกระบะตัวที่เป็น Revo นะครับ Revo ตัวท็อป 2.8 นะครับกระบะเครื่องใหญ่ๆโตๆ 2.8G ครับนี่เลย ไฟหน้า multi-reflector นะครับแม็กขอบ 17 นะ ไฟตัดหมอกมีครบได้ตัวหน้าเรียกว่าหน้า 3 ชั้นเนาะนี่ครับหน้าก่อนมันได้ change อันนี้หน้าสวยนะครับ 379,000 2.8G Prerunner ปี 16 ตรวจสภาพรถให้พร้อมครับใครสนใจโทรมาได้หล่อสวยน่าใช้สีขาวดูดีมีออร่าเบาะหนังกล้องหลังพร้อมจอครบครับสวยงามจริงนะครับคันนี้ ประมาณ 7,500 8,000 นี่ครับก็ได้รีโวไปใช้ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับสนใจโทรมาได้นะครับกระบะสวยพร้อมใช้แบบนี้โทรหาเป้ได้เลยนะครับคันนี้ยังโสดยังว่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีนาวาร่านะครับนี่เลยคันนี้เป้มี3คันนะ มีสีขาวกับสีดำนะครับแล้วก็สีแดงคันนี้ราคาอยู่ 389,000 ได้ Black Edition ปี 19 ไปใช้นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะนี่ครับ 389,000 ผ่อนประมาณ 7,500 ถึง 8,000 นี่ครับ Black Edition สวยๆเดิมๆรถบ้านมือเดียวนะครับสีดำก็เหมือนกันนะครับ 389,000 แล้วเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ 369,000 ครับผ่อนประมาณ 7,000 นะครับมีเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับนี่คือสภาพดิบๆเลยนะครับอันนี้เตรียมปล่อยแล้วนะครับเตรียมปล่อยแล้วเตรียมปล่อยแล้วนะครับ อันนี้เกม manual นะ แล้วก็ที่เป้บอกครับว่าราคา 409,000 เกียร์โต้คือคันนี้ครับนี่เลยที่มีเคยบอยให้ 409,000 คันเดียวนะครับราคาถูกเหลือคันเดียวแล้วนะครับคันนี้สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับร้านสปาอยู่นะครับ ตั้งศูนย์ตรงล้อเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางอยู่ครบหมดเลยครบวงจรนะครับของเราตรงนี้เป็นของเหลวนะครับ ตรงนี้เป็นของเหลวนะครับ เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยตรงนี้นะครับก็มีช่างจัดการให้ทั้งหมดนะครับ เราขายรถเราคัดเกรดนะครับเก็บสภาพทุกอย่างพร้อมใช้นะครับเป็นแม็กเป็นยางตั้งศูนย์ทองล้อเรียบร้อยนะครับของเหลวเปลี่ยนพร้อมครบวงจรนะครับรถ400กว่าคันโกดังใหญ่ๆนะครับ เราขายรถคัดเกรดเท่านั้นนะครับแล้วก็บอกก่อนนะว่า มีช่างจากบริษัทนอกจ้างมาตรวจอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เรียกว่าเพื่อเป็นมาตรฐานของเรานะครับ ขายมา25 ปีเท่ากับอายุของลูกสาวบอสนะครับ ก็ขายมาขนาดนี้นะครับ ก็ใช้ชื่อเสียงแล้วครับว่าง่ายขอก็ขายดีบอกต่อนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็บอกต่อให้ด้วย หรือมาซื้อคันที่2คันที่3อุดหนุนเราได้นะครับรถทุกคันที่ขายก็สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ทุกคันเลย วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 094 4848 นะครับ ติดต่อหาเป้ได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองเสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับ รถทุกคันสภาพสวยเกรดเอครับ เป้เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ ซื้อกับเป้สบายใจได้ครับ ผมดูแลเต็มที่นะครับ เป็นกันเองคุยง่ายๆนะครับ แล้วก็รับประกันเลยว่าลูกค้าได้รถสวยถูกใจนะของแถมมีให้ครบครับ โทรมาได้ 094 789 4848 ครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ add ไลน์มาทักมาได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ